สุขสบายดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชวนชัย รถไถซิ่ง ชาแนลครับ เลิกงามย้ำดีแล้วพี่น้อง ใส่ดูกไว้ ใส่ดูเราไปเอากระบะครับเมื่อนี้ขึ้นกระบะ เออ คลิปนี้สิพาไปเบิ่งวิธีขึ้นกระบะครับ ขึ้นกระบะ เนี่ยครับ เสริมปีกอีกหน่อยหนึ่งครับ เพื่อจะ รับคัสซีกระบะ เป็นกระบะของตัวแม่ครับ มาวางใส่ตัวลูกตัวลูกมันเลยกว้างกว่า เอาเลยเสริมปีกหน่อยหนึ่ง นี่ครับพร้อมลากไปแล้วครับสิลากไปสภาพนี้นะพี่น้อง ตะแลนตะแลนไปเลย บ่เกินสามมือครับออกว่าวุ่นแท้ ตอนนี้ครับว่าวุ่นนักก็เก้าอีกนะ หวานเจี๊ยบครับ นี่ตัวเมียก็สิแต่งตัวเมียน้อยหนึ่ง ใส่แป๊บใส่หยังก็ จวดจาดฟาดบึ้มได้แล้วครับ ตัวเมียก็สิใส่แป๊บปุ๊บก็สิ บึบบับบึบบับบึบบับจวดเด้อ เข้ามาแล้วครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามครับ ชวนชัย รถไถซิ่ง ชาแนล ในเด้อพี่น้อง ที่เดิมครับที่เดิม พิกัดอำเภอวาปีปทุมนะพี่น้อง แต่ง ไล่เบาไล่เบานี่ ขัดสีอย่างหนาเลย <laughs> ขัดสีสามมิตรเนาะ ทำความสะอาดเฮ็ดสีเฮ็ดหยัง จวดตัวพี่น้อง จะรอช้าทำไม เตรียมตัวว้าวุ่นได้แล้ว อ่ะเจอกันครับพี่น้องเดี๋ยวไปเรื่อยๆครับ